นี่ก็จะได้พูดถึงว่าจิตเราจะกำหนดเข้าถึงฌาน คำว่าฌานฌานังแปลว่าการเพ่ง หมายความว่าตั้งจิตไว้เฉพาะอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่เราต้องการ นี่เป็นมีเป็นความสำคัญ เราจะมีความต้องการในด้านกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี เรามีความต้องการภาวนาคาถาภาวนาบทใดบทหนึ่งก็ดี หรือเราหรือว่าเราจะพิจารณาในสมถภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนาก็ดี ถ้าจิตตั้งอยู่ในอารมณ์นั้นโดยเฉพาะ เราเรียกกันว่าฌาน แต่ว่าฌานนี้ก็แบ่งไว้เป็นสี่อย่างเฉพาะรูปฌาน คือปฐมฌานฌานที่หนึ่ง ทุติยฌานฌานที่สอง ตติยฌานฌานที่สาม จตุตฌานฌานที่สี่ นี่สำหรับรูปฌานท่านจัดมาเป็นสี่อย่างเป็นสี่ขั้นด้วยกันตามลำดับของจิต แต่สำหรับอรูปฌานที่สี่ นั่นก็คือจิตตั้งอยู่ในตติยจตุตฌานฌานที่สี่นั่นเอง แต่เปลี่ยนเป็นอารมณ์จับรูปเป็นจับสิ่งที่ไม่มีรูปที่เรียกกันว่าอรูป อาแปลว่าไม่ นั่นก็คือเมื่อยกจิตขึ้นสู่สภาวะของกสิณกองใดกองหนึ่ง แล้วก็เพิกคือคลายอารมณ์กสิณนั้นทิ้งไป แล้วจับอากาศขึ้นแทนที่เรียกว่าอากาสานัญจายตนะ หรือว่าจับวิญญาณขึ้นแทนเรียกว่าวิญญาณัญจายตนะ หรือว่าพิจารณาว่าไม่มีอะไรเลยที่เรียกว่าอากินจัญญายตนะ หรือว่าพิจารณากำหนดจิตไว้ว่ามีสัญญาทำเหมือนคนที่ไม่มีสัญญาที่เรียกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะ ความจริงอรูปฌานสี่ก็ได้แต่ฌานแปดนั่นเองเอ้ขอโทษก็ได้แต่ฌานฌานสี่นั่นเอง คือใช้อารมณ์ของฌานสี่เข้ามาจับในสิ่งที่เป็นอรูปที่หารูปไม่ได้ ท่านเรียกว่าอรูปฌาน ตอนนี้เราก็มาพิจารณาดูจิตของเรา ว่ากำลังใจของเราที่ใช้คำภาวนาก็ดีพิจารณาก็ดีกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี อารมณ์จิตของเราเข้าสู่ระดับฌานหรือเปล่า เป็นว่าถ้าเราจะรู้อารมณ์จิตของเราเข้าสู่ระดับฌานหรือไม่ก็จะสังเกตได้ ว่าความโปร่งของจิตมันปรากฏ ภาพแสงสีใดๆย่อมไม่ปรากฏในเมื่อขณะที่จิตเข้าสู่ปฐมฌาน แม้แต่ฌานทุกฌานก็เหมือนกัน <coughs> ยังไม่มีภาพแสงสีใดๆเลย การที่ปรากฏภาพแสงสีต่างๆที่ปรากฏขณะนั้นจิตอยู่ในสภาวะของอุปจารฌาน หรือที่เราเรียกกันว่าอุปจารสมาธิ ในการนั่งกรรมฐานต้องการเห็นภาพ การนั่งกรรมฐานต้องการเห็นสิ่งอย่างใดสิ่งหนึ่ง นั่นมันเป็นอารมณ์ที่ต่ำที่สุด แล้วก็ควรจะถือว่าเป็นอารมณ์ที่เลวที่สุด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไอ้การอยากเห็นติดในภาพ มันเป็นอุทธัจจะกุกุจจะเป็นนิวรณ์ สำนักของเราก็มีคนมาบ่อยๆ มาปรากฏมาบอกว่าเคยเจริญกรรมฐานมาแล้วแต่ไม่เห็นอะไรเลย ในความต้องการต่ำอารมณ์ต่ำแบบนี้คืออารมณ์ที่จะทำลายตัวเองไม่มีคนต้องการมากเข้าใจว่ามันเป็นของดี ความจริงการปรากฏภาพแสงสีต่างๆนั่นเป็นการบอกสัญลักษณ์ว่าขณะนั้นจิตอยู่ในอุปจารสมาธิ หรือว่าอุปจารฌาน ถ้าเรียกกันว่าสมาธิก็เป็นสมาธิที่มีสภาพงอนแง่นคลอนแคลนไม่ทรงตัว เห็นได้ว่าการเห็นภาพที่ลอยมา จะปรากฏเหมือนกับแสงฟ้าแลบแป๊บเดียวก็หายไป เป็นอันว่าขณะที่จิตเราเห็นภาพมีอารมณ์เป็นทิพย์จิตเป็นอุปจารสมาธิอย่างเข้ม แต่ภาพเห็นแล้วก็คลายหายตัวไปตอนหายนั้นแสดงว่าจิตของเราตกจากสภาวะสมาธิเดิมเสียแล้วเลวลง <coughs> เรียกว่าจิตเลวลง มันไม่ดี ในการเจริญพระกรรมฐาน ก็อย่าต้องการการเห็นภาพและแสงสีใดๆทั้งหมด หรือว่าถ้าภาพแสงสีใดๆจะปรากฏก็เป็นเรื่องของภาพแสงสีเราอย่าสนใจ ตั้งใจรักษาอารมณ์เดิมไว้ทำจิตให้เข้าสู่ปฐมฌานให้ได้ นี่ขณะที่ภาวนาอยู่ก็ดี หรือการพิจารณาก็ดี อารมณ์จิตมีความสงัด ไม่ฟุ้งซ่านไม่สอดสายไปสู่อารมณ์อื่น ลมให้ใจเบาลงมีจิตชุ่มชื่นมีความสุข มีความเต็มตื้นเต็มเปี่ยมในการเจริญภาวนาและวิปัสสนาและภาวนา หรือว่าพิจารณา ขณะนั้นหูได้ยินเสียงภายนอกชัด รู้เรื่องทุกคำ แต่ได้ว่าเราไม่รำคาญในเสียง นี่เป็นอาการที่สอบแสดงว่าจิตเราเข้าสู่ระดับปฐมฌานในขณะนั้น ต้องพูดถึงว่าขณะที่จิตเราเข้าถึง หรืออีกประการหนึ่ง ถ้าพูดกันตามแบบ ก็เรียกว่าจิตของเราระงับจากนิวรณ์ห้าประการได้ เพราะว่านิวรณ์กับปฐมฌานเป็นคู่ปรับกัน ขณะใดที่จิตตกอยู่ในสภาวะของนิวรณ์ตกอยู่ในอำนาจของนิวรณ์ขณะนั้นปฐมฌานจะเข้ามาไม่ถึง ถ้าว่าขณะใดจิตของเรา เข้าสู่สภาวะ ที่เรียกกันว่า เป็นฌาน เวลานั้นนิวรณ์ห้าประการจะไม่ปรากฏในจิตนี่เป็นเครื่องสังเกต นี่อีกแบบหนึ่ง ในอีกในหนึ่งทางที่ดีที่สุดสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่จะปฏิบัติกันได้ง่ายๆเราจะเข้าสู่ทรงฌานตลอดทุกคืน นั่นก็คือเวลานอน เวลานอนนี่ให้ภาวนาหรือว่าพิจารณาไว้เสมอๆจนกระทั่งหลับไป อาการอย่างนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทำให้เป็นปกติ จะได้รู้ว่าตนเองเป็นคนเข้าถึงฌานตลอดตลอดทุกวัน การพิจารณาก็ดี กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี การภาวนาก็ดี กำลังทำแบบสบายๆและอาการก็เคลิ้มหลับไปในเวลานอนนะไม่ใช่เวลานั่ง ถ้าเวลานั่งเคลิ้มหลับไปนี่ไม่ดีมันเป็นอุทธัจจะกุกุจจะ แล้วก็หลับไปแสดงว่าจิตของเราเข้าถึงปฐมฌานในขณะนั้น และเวลานอนที่เราต้องการจะหลับ เราภาวนาก็ดีเราพิจารณาก็ดี ถ้ามันจะหลับก็จงอย่าฝืนใจ หลับเร็วเท่าไรยิ่งดี เพราะว่าจิตเข้าถึงปฐมฌานเร็ว ถ้าขณะที่ภาวนาอยู่และพิจารณาอยู่ ถึงแม้ว่าเราจะเพลียมาขนาดไหนก็ตาม เราจะมีความง่วงเหงาหานอนขนาดไหนก็ตาม ถ้าขณะนั้นจิตของเราไม่เข้าถึงปฐมฌาน จิตมันจะมีการสว่างโปร่งเป็นเครื่องสังเกตจะไม่ยอมหลับ ถ้าข่มเท่าจนเท่าไรไม่ยอมหลับก็ต้องอาศัยการยืดหยุ่น นั่นก็หมายความว่าปล่อยให้จิต มันลอยไป คือทิ้งคำภาวนาพิจารณาเสียใจคิดอะไรก็คิดไปตามอัธยาศัย นั่นแสดงว่าเราข่มจิตไม่อยู่แล้วจิตไม่เข้าถึงปฐมฌานมันมีอารมณ์ฟุ้งซ่านเข้ามาขวาง ดังนั้นจึงขอบรรดาท่านทั้งหลายถ้าพยายามพิจารณาและภาวนาและกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ขณะที่จะหลับ ถ้านึกขึ้นมาสมมติว่าภาวนาว่าพุทโธ พอนึกว่าพุทไม่ทันจะโทหลับก็ยิ่งดีเพราะการเข้าถึงฌานนี้เราต้องการอย่างยิ่งให้มันเข้าถึงเร็วที่สุดที่จะเร็วได้ นี่เป็นช่วงของเวลานอน นี่เวลาเราจะนั่งจะนอนแล้วตื่นขึ้นมาก็ใคร่ครวญดูว่าก่อนที่เราจะหลับเราภาวนาหรือพิจารณาหรือเปล่า จงอย่าทำตนเป็นบุคคลขาดทุน คือทำตนให้เป็นคนที่มีกำไรอยู่เสมอ นี่สำหรับปฐมฌานนี่มีอาการมีอยู่สามชั้นคืออย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด ถ้าจิตใจของเราขณะที่จะหลับเข้าถึงปฐมฌานอย่างหยาบ สังเกตเวลาตื่นในระหว่างหลับเขาถือว่าหลับอยู่ในฌาน ให้สังเกตเวลาตื่นถ้าตื่นขึ้นมาเต็มที่ เราต้องเตือนให้มันภาวนาเองอย่างนี้แสดงว่า ขณะที่เราหลับจิตเข้าถึงปฐมฌานอย่างหยาบ ถ้าตื่นขึ้นมาตื่นเต็มที่ภาวนาเองโดยไม่ต้องเตือน นี่แสดงว่าก่อนจะหลับจิตเข้าถึงปฐมฌานอย่างกลาง ถ้าเวลาตื่นขึ้นมาครึ่งหลับครึ่งตื่นรู้ตัวภาวนาขึ้นมาเอง อย่างนี้แสดงว่าก่อนที่เราจะหลับเข้าจิตเข้าถึงปฐมฌานอย่างละเอียด นี่การที่จิตจะทรงฌานได้ระดับไหนก็เป็นที่สังเกตขณะที่เราหลับแล้วตื่นขึ้นมา ได้ก่อนที่จิตจะเข้าถึงปฐมฌานมันมีอาการอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือเวลานั่งภาวนาไปและพิจารณาไปก็ตามมันจะมีอาการแค่เคลิ้มหลับเผลอตัวนิดหนึ่ง แล้วก็มีอาการตกวูบเสียวเหมือนตกจากที่สูง อาการอย่างนี้ขอท่านหลายโปรดทราบ ว่านั่นเป็นอาการของจิต ที่เข้าถึงปฐมฌานแต่ทรงตัวไม่อยู่ จิตมันเลื่อนไหลลงจากปฐมฌานคือสมาธิลงต่ำถ้ามีอาการอย่างนี้บ่อยๆก่อนที่จะภาวนาให้หายใจยาวๆคล้ายกับอาการที่เราเกณฑ์ทหารทั้งสองสามครั้ง แล้วก็เริ่มภาวนาหรือพิจารณาไป อย่างนี้อาการอย่างนั้นจะไม่ปรากฏอีก นี่สำหรับเรื่องนี้ขอให้ท่านหลายจงพิจารณาจิตควบคุมจิตให้ตกอยู่ในสภาพดีแบบนี้ ว่าจิตของเราคบกุศลมากและคบอกุศลมาก จิตของเราเข้าถึงฌานหรือไม่เป็นประการใด ทางนี้เพื่อป้องกันการขาดทุนของชีวิต ในฐานะที่ในฐานะที่บรรดาท่านหลายประกาศตนเป็นศิษย์คือสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องพยายามควบคุมกำลังใจเข้าสู่ระยะของความดี และต่อจากนี้ไปขอท่านทั้งหลายพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา